花上有花落，一手和一方，来来回回之间，花式千变万化，实在不简单。恒久的运动，充满智慧意义。一上一落之间，速度、力度配合，身心的锻炼，高高低低，起又跌，永恒的定律，转呀转呀转不停，绽放生命火光，一团火，燃烧心我，烧掉心中那迷惑。熊熊热火是能量，千岁百炼金刚，要经过做过。一团火，燃烧心我，冲破障碍不怯懦，自强不息，成长要突破，青春岁月由我来掌握。
Blazing Teens ศึกชิงแชมป์โยโย่เพชร ผมยินดีออกจากทีม ที่ครูต้องการคือความรู้สึกสำนึกผิดจากพวกเธอน่ะ
ดูหงส์สองตัวนั่นสิ
นั่นมันเป็ดไม่ใช่เหรอ
มีคุณคนเดียว ที่แยกเป็ดกับหงส์ไม่ออก
ทำท่า Quick Lightning ท่าเดียวตัดสินกันไปเลย
Quick Lightning โยโย่ของฉัน
ตอนที่สิบห้า
โค้ชครับ
โค้ช โค้ชชอนเขาหนีไปแล้ว
หนี หนีไปไหนอะ
ไม่รู้ครับเพราะเราเห็นแต่โน้ตที่เขาทิ้งเอาไว้อะ
ในโน้ตเขียนว่าเขาจะไม่เล่นโยโย่อีกแล้ว
รีบไปหาเร็วครับ
ไปกัน
ชอน
ชอนอยู่ไหนออกมา
อยู่ไหนอะชอน
ชอน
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 ชอน ชอนอยู่ไหน
ชอน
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 ไปทางนั้นเถอะไป ชอน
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 ชอนอยู่ไหน
ชอนอยู่ไหนอะ
ชอน ไป
ชอน
ไป
ชอน
ชอนอยู่ไหนอะชอนออกมานะ
ชอน
โค้ชครับ
ว่าไง
หน้าประตูก็ไม่มีครับ
สงสัยชอนจะไม่อยู่ในแคมป์แล้วอ่ะ
ใช่ฉันพลิกไปไม้หาหมดแล้ว
นายเห็นชอนเป็นจิ้งหรีดหรือไงเล่า
นี่ก็ค่ำมากแล้ว แคมป์ของเราก็อยู่นอกเมือง รถเมล์เข้าเมืองก็หมดไปนานแล้ว ถ้าเขาออกไปตอนนี้อันตรายมาก ต้องรีบหาเขาให้เจอ
ผมผิดเองแล้วครับ
พอเถอะนี่ไม่ใช่เวลามาโทษตัวเอง เออเดี๋ยวฟ้ามืดแล้ว เธอพาเพื่อนกลับที่พักครูจะไปหาชอนเอง
โค้ชครับให้เราช่วยนะครับ
โค้ชคะเราไปหาด้วยกันเถอะค่ะใช่ค่ะโค้ช
ไม่ละ พวกเธอยังเด็กออกไปดึกๆไม่ปลอดภัย เลียน ทุกคนกลับไป ถ้าครูไม่สั่งห้ามใครออกมานะ
วางใจครับโค้ชระวังตัวด้วยนะฮะ
เออขอพี่ชาย
นี่ครับ
เอาละไปนะ
ระวังตัวด้วยนะครับ
ชอน ชอน เออนี่นี่พี่ชายเออผมขอถามหน่อยนะ
อืม
เออไม่ทราบว่าเห็นเด็กนักเรียนตัวสูงประมาณนี้บ้างไหมครับเห็นไหมครับ
อืมไม่เห็นนะครับเห็นแต่เด็กเก็บขยะอยู่คนหนึ่งเท่านั้นเอง
ชอน ชอนใช่ไหม
โค้ชเหรอ
นี่ชอน หายไปไหนมาเนี่ยฮะ นี่อ่า น่าหายไปไหนมา อย่ากินนะ
โค้ชครับ
ห้ามกินนะวิทยาฆ่าแมลง
แต่ว่า ผมหิวอ่ะ
ไม่เป็นไร
ช้อนนายค่อยๆกินนะ
ระวังติดคอ
พอไหม
พอครับคำ
ช้อนถ้าไม่อิ่มฉันมีนี่ให้นะ
โอ้ยโทนี่นายมีเสบียงตุนไว้เพียบเลยอ่ะฮะ
เฮ้ยมีได้ไง คราวก่อนทำไมไม่เห็นน่ะฮะ
ฉันซ่อนไว้ในที่ลึกลับ ป้องกันเวลาที่ฉันอยากกินจนหน้ามืดน่ะจะได้ออกมากินแก้ขัดง่ะ
แน่ กล้าซ่อนของกินอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้านายเอาของกินที่เหลือมาแบ่งเรา
โอ้โอ้
เราก็จะยกโทษให้นายสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยฉันเหลืออยู่นิดเดียวเองให้ได้ไงเล่า
ชอน นายกลับมาแล้วเหรอ นี่ ขอโทษนะชอน ฉันผิดเองอะ
ชอน ไมค์ก็ห่วงนายจนนอนไม่หลับทั้งคืนเลยพอสว่างก็ไปตามหานาย
ฉันผิดเอง ฉันขอให้สัญญากับโค้ชแล้วก็ชอนว่าต่อไปจะตั้งใจเรียนทฤษฎีนะ
อืมอืมจนก็จะไม่ดีแต่พูดอีกแล้วล่ะ
<laughs> ดี งั้นต่อไปพวกเธอก็ช่วยเหลือกันนะโอเคไหมนะ
สบายมาก